สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะวันนี้มีเรื่องราวอะไรมานำเสนอนะคะไปฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเอาใจพี่น้องชาวประมงทุกๆท่านเลยนะคะที่ใครกำลังมองหาสินเชื่อเพื่อสภาพคล่องในธุรกิจหลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติโครงการสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องของผู้ประกอบการประมง2ธนาคารปล่อยสินเชื่อนะคะก็จะมีธนาคารออมสินวงเงิน 5,000 ล้านบาทปล่อยกู้ให้กับผู้ประกอบการที่มีเรือประมงขนาดตั้งแต่ 60 ตันขึ้นไปสูงสุดไม่เกินรายละ 10 ล้านบาท 2 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ธกส.นะคะวงเงิน 5,300 ล้านบาทปล่อยกู้ให้กับผู้ประกอบการที่มีเรือประมงขนาดต่ำกว่า 60 ตันขึ้นไปสูงสุดไม่เกินรายละ 5 ล้านบาท แบ่งสินเชื่อออกได้เป็น 2 ประเภทก็คือ 1. เงินกู้ระยะสั้นเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ 2. เงินกู้ระยะยาวเป็นทุนในการปรับปรุงเรือเปลี่ยนเครื่องมืออุปกรณ์การทำประมงต่างๆนะคะ สำหรับคุณสมบัติของชาวประมงนะคะที่จะเข้ามาร่วมโครงการสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องของผู้ประกอบการประมงมีอะไรบ้างล่ะ 1. เป็นบุคคลธรรมดาอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์สัญชาติไทยหรือเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนตามกฎหมายไทย 2. เป็นผู้มีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองในเรือประมงที่จดทะเบียนเรือไทย 3. เป็นผู้มีประสบการณ์การทำอาชีพประมงมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีนะคะสำหรับการกู้เงินนะคะจะต้องใช้หลักประกันในการกู้สินเชื่อนะคะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งหรืออาจจะใช้หลายอย่างรวมกันก็ได้นะคะตามเงื่อนไขของธนาคารก็มีอะไรบ้างล่ะ 1. ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างหรืออาคารชุดที่มีเอกสารสิทธิ์สามารถจดทะเบียนจำนองได้ 2. เรือประมง 3. บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมบสย.ค้ำประกัน 4. บุคคลค้ำประกัน 5. หลักประกันอื่นๆตามที่ธนาคารกำหนดนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวประมงท่านไหนนะคะที่อยากได้เงินเพื่อเพิ่มสภาพคล่องในธุรกิจนะคะลองสอบถามข้อมูลไปทางธนาคารออมสินแล้วก็ทางธกส.ได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวประมงทุกๆท่านเลยนะคะหากมีข้อสงสัยอะไรเม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวสายรุ้งจะไปหาข้อมูลมาให้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะก็ฝากติดตามนะคะเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ